โรงเรียนสี่แยกศรีอรัญวิทยาเลขที่ หนึ่งเจ็ดเก้า หมู่ที่ แปด ตำบลหันห้วยทราย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา สามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ มีโรงเรียนในเขตบริการสองหมู่บ้านได้แก่บ้านโกรกหินและบ้านหลุ่มจานเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปัจจุบันมีครูและบุคลากรทั้งหมด สิบห้า คน มีนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบเก้า คน โดยมีนางภัทราภรณ์เรืองแก้วเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนสี่แยกศรีอรัญวิทยาได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ได้มีการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกันสถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกได้ดำเนินการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้งสี่ด้านโดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาวและจัดทำประกาศผลการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่นมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือนโรงเรียนได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เจ็ดมาตรการมีการสร้างบรรยากาศโรงเรียนให้กับคณะครูและนักเรียนได้เกิดความตระหนักโดยการจัดประชุมคณะครูวางแผนเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆจากสภาพแวดล้อม โดยมีการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่หน้าโรงเรียนตามอาคารเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทางการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติดเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนรวมไปถึงกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจาร การพนันการทะเลาะวิวาทเช่นกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียนกิจกรรมกีฬาสีภายในกิจกรรมลูกเสือกิจกรรมการอบรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกิจกรรมพระธรรมทูต กิจกรรมเสริมทักษะอาชีพกิจกรรมค่ายศิลปะกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียนและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด มาตรการที่สองมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนและจัดทำแบบเยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองและจำแนกนักเรียน มีการรายงานผลการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศ เพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาผ่านระบบ ซี เอ ที เอ เอส อีกทั้งยังได้ประสานสถานีตำรวจภูธรบ้านหันห้วยทราย เข้ามาตรวจปัสสาวะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม อย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปีการศึกษา มาตรการที่ สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบำบัดรักษา มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โรงเรียนมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้เข้ามาขอคำแนะนำ ปรึกษาจากปัญหาเรื่องต่างๆ โรงเรียนมีนโยบายดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เป็นกลุ่มเสพ กลุ่มเสี่ยงโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประสานขอคำแนะนำช่วยเหลือจากหน่วยงานสาธารณสุข และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกรณีมีการส่งต่อจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าไม่มีนักเรียนเข้าข่ายเป็นกลุ่มเสพ กลุ่มเสี่ยง มาตรการที่สี่มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้มีการจัดตั้งตู้แดงเสมารักษ์และชุมนุมเสมารักษ์เพื่อป้องกันและรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนันและการทะเลาะวิวาทโดยมีคณะครูนักเรียนแกนนำรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ หากพบเรื่องปัญหายาเสพติดอบายมุขจะนำเรื่องส่งต่อหน่วยงานภายนอกที่ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียน อาทิเช่น สถานีตำรวจภูธรบ้านหันห้วยทราย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหันห้วยทราย มาตรการที่ห้าด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนสี่แยกศรีอรัญวิทยาได้ประกาศให้มีนโยบาย ยุทธศาสตร์แผนงานโครงการคำสั่งปฏิบัติงานกิจกรรม โดยกำหนดให้มีคณะกรรมการอำนวยการมีฝ่ายบริหารทำหน้าที่กำหนดนโยบายและจัดทำแผนปฏิบัติการ คณะกรรมการดำเนินงานมีหน้าที่ให้ความรู้กระบวนการและประเมินผลคณะทำงานห้องเรียนสีขาวคือนักเรียนแกนนำห้องเรียนสีขาว คณะทำงานในห้องเรียน มีหน้าที่ปฏิบัติกิจกรรมแกนนำสี่ฝ่าย ดำเนินการให้ความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามประเมินผลสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติงานพิจารณาจัดทำมาตรการลงโทษ มาตรการเสริมแรงและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice หนึ่ง ความสำคัญของผลงาน การสร้างเกราะป้องกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาด้วยกิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมป้องกันปัญหายาเสพติดด้านการสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งการป้องกันนับว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของกระบวนการเพื่อให้บรรลุเป้าตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ช่วงเวลาที่ผ่านมาโรงเรียนสี่แยกศรีอรัญวิทยาได้ใช้กิจกรรมการเรียนการสอนด้านลูกเสือเพื่อสร้างเกราะป้องกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาจนเกิดผลดีและเป็นที่น่าพอใจ ดังนั้นโรงเรียนสี่แยกศรีอรัญวิทยา จึงเสนอกิจกรรม ลูกเสือร่วมใจห่างไกลยาเสพติด เป็นวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ในครั้งนี้ ผลการดำเนินงาน ลูกเสือเนตรนารีที่เข้าร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักในโทษพิษภัยของยาเสพติด รู้จักการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด ป้องกัน เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ขยายผลต่อเยาวชนในชุมชนให้ได้รับรู้และตระหนักถึงโทษยาเสพติดและอบายมุข บทเรียนที่ได้รับ จากการจัดกิจกรรมลูกเสือร่วมใจห่างไกลยาเสพติดการจัดการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารีตามหลักสูตรของโรงเรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติกิจกรรมผู้สอนได้สร้างเสริมทักษะด้านลูกเสือ โดยคำนึงถึงวัยของผู้เรียนในการจัดการเรียนการสอนได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รู้และเข้าใจได้ด้วยตนเองโดยเน้นกิจกรรมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จัดกิจกรรมการเรียนรู้เนื้อหายาเสพติดควบคู่กับการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี ซึ่งเป็นอีกวิธีสอนหนึ่งที่จะให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียน ให้ผู้เรียนได้แสดงออกทั้งทางด้านความคิดและทักษะต่างๆ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ได้เกิดความสนุกสนานและเพลิดเพลิน มีความตระหนักในปัญหาร่วมกันดำเนินกิจกรรมแก้ปัญหาร่วมกันอย่างมีเหตุผล และมีวิจารณญาณ โรงเรียนสี่แยกศรีอรัญวิทยาเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นโรงเรียนแห่งความหวังของชุมชน ผู้ปกครองและนักเรียนเป็นจุดบ่มเพาะให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดีมีคุณธรรม สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข